เอกกี้ซียูสวัสดีครับนะครับ คลิปนี้เอกกี้ก็นะครับ จะเอาน้ำมาให้น้องเจ้นะครับ ซึ่งน้องเจ้ก็นะครับ โอ้ยน้ำยังมีอยู่เลย น้ำยังมีอยู่พี่น้องนะครับ อึ๊บมาเสริมหน่อย อาหารก็ยังมีนะครับ อึ๊บอ่ะขออนุญาตปิดไว้ก่อน จ๊ะเอ นี่นะครับ ยังอยู่ดีเนาะ เอฟ ซี เนาะนะครับ ยังอยู่ในโรงในร่มนะครับ เดี๋ยว <coughs> ขออนุญาตมาชมข้าวโพดสักหน่อยหนึ่งว่า น้ำแห้งยัง โอเคแล้วดินชุ่มแล้ว เอฟ ซี ดินชุ่มแล้วสวยงาม สวยงามนะ อี ซี ยู ก็น่าจะเคลียร์ไว้ก่อนนะครับ อาจจะได้เดินทาง ไปทำงานเราก็จะได้แบบว่านะครับ ไม่ห่วง ฝั่งนี้โอเคแล้วชุ่มแห้ง ใช้ได้นะครับ เดินมาเมื่อกี้เห็นสังเกตเห็น <coughs> ต้นลำไย ที่บ้านนะครับ มีอยู่ต้นเดียวนะครับ มีอยู่ต้นเดียวนะ ออกดอกแล้วพี่น้องนะครับ ออกดอกแล้วครับ เอฟ ซี นะครับนี่ ออกดอกแล้วเย่เย่เย่ ลำไย ออกดอกนะครับ ต้นนี้ออกเพิ่ง ออกได้ประมาณสัก ปีนี้น่าจะเป็นปีที่สามนะครับ ที่ได้กินนะครับ ลูกลำไย ก็ลูกไม่ค่อยโตครับ เป็นลำไยนะครับ ธรรมชาติของบ้านเรานะ ไม่ไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไรปลูกไว้นานมากแล้วนะครับ ปลูกตั้งแต่ ผมจำ มันตั้งแต่ผมยังเป็นเด็กอะ่ะ จน คือจนอยากตัดทิ้งอ่ะพ่อเขาจะตัดทิ้งสุดท้าย เขาก็ออกลูกให้เราเนาะเหมือนเขารู้ว่า เขา จะโดนตัดนะพี่น้อง <laughs> นะเป็นสัญชาตญาณหรือเปล่า หรือว่ามันยังไม่ถึงอายุมันนะอันนี้มันเราปลูกเพาะเม็ดเนาะตั้งแต่สมัยโน่นฮะนะมันไม่ใช่แบบตอนกิ่งไงสี่ถ้าตอนกิ่งเนี่ยก็ สองสามปีเราก็ได้กินแล้วนะครับ แต่ถ้าแบบว่านี่ปลูกเป็นเม็ดนะ น่าจะใช้เวลานานนะครับ นี่ฝั่งนี้เดี๋ยวผมพาดูดอก ดอกดอกไม้เอ้ยดอกลำไยเป็นช่อเอ๊ะปีนี้ไม่ค่อยดก ปีที่แล้วนี่ รากเต็มพื้นเลย ปีที่แล้วรากเต็มพื้นเลยลำไยนี่เขาชอบอากาศแบบไหนครับนี่ อากาศแบบร้อนๆหรือเปล่าแบบร้อนชื้นบ่นี่โอ้ฝั่งนี้ก็เป็นอยู่นะ เอฟ ซี เป็นพุ่มเป็นพวงอยู่นะครับนี่ ใช้ได้อยู่นะครับ เยอะอยู่ เดี๋ยวผมมาดูฝั่งนี้ก่อน นี่ก็ต้นมะยงชิดนะฮะ ฝั่งนี้เอ้า เอ๊ะฝั่งนี้ทำไมไม่ค่อยมีดอก เอ๊ะ เอ้าไอ้ลำไยเราทำไมฝั่งนี้ไม่มีไม่มีดอกเลย มีแต่ใบครับ เอฟ ซี ฝั่งนี้ นี่พระอาทิตย์ขึ้นนะครับนี่ฝั่งฝั่งที่มีดอกเยอะๆเป็นฝั่งพระอาทิตย์ขึ้น อันนี้ฝั่งพระอาทิตย์ตกนะครับออกเฉียงใต้หน่อย เอ๊ะไม่มีดอกครับ เอฟ ซี เป็นเพราะแดดหรือเปล่าครับเป็นเพราะว่าโดนแดดตอนเช้ากับโดนแดดตอนเย็นหรือเปล่าครับ เลยไม่เลยไม่ค่อยออกโอ้อันนี้เราคิดไปเรื่อยหรือเปล่าเนาะ มันน่าจะไม่ไม่สมบูรณ์นะผมว่านะมันน่าจะไม่มีอะไรที่สมบูรณ์สักหน่อย ฝั่งนี้มีแต่ใบเลยเลี้ยงแต่ใบเลยพี่น้องเลี้ยง โอ้ แปลก นี่ฮะ ใต้ต้นนะครับต้นลำไย เอ๊ะโอ้กิ่งฝั่งนี้ กิ่งฝั่งนี้นะครับเหมือนจะหักแล้วก็ เป็นกิ่งใหม่ครับ เอฟ ซี เป็นกิ่งแบบกิ่งออกมาใหม่ ส่วนอันนี้นะครับมันเป็นกิ่ง เดียวกันกิ่งเก่าแก่เลยครับกิ่งตั้งแต่ต้นเลยเนาะ น่าจะเกี่ยวกันหรือเปล่า น่าจะเกี่ยวกันหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับนี่ คือถ้า นั่นไงฮะจุดที่มันหัก นี่ครับจุดที่มันหัก มันจะเกี่ยวกันหรือเปล่าว่านะครับเขาเพิ่งนะครับ เพิ่งตั้งหลักใหม่กิ่งเขาเพิ่งตั้งหลักใหม่ อาจจะยังไม่ออกลูกเนาะ ส่วนฝั่งนี้คือมันเป็นกิ่งที่อยู่เก่าแก่กับลำต้นแล้วเนาะ เอฟ ซี เนาะ ก็เลยออกดอกดก ดีเลยทีเดียวฝั่งนี้นะ เอฟ ซี นะ อาจจะเป็นเพราะอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจผมไม่ค่อยมี ความรู้เรื่องนี้สักเท่าไหร่เนาะ เอฟ ซี เนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ปลูกเป็นอาชีพนะครับเราปลูกไว้กินนะครับพืชบางชนิดเรา เรารู้ว่าเป็นต้นเป็นหมากแค่นั้นบางชนิดเราก็พอรู้ว่าเออจะต้องปลูกแบบไหนดูแลแบบไหนนั่นนะฮะนี่คือ ผมสันนิษฐานนะครับนะเพราะว่านี่คือกิ่ง กิ่งใหม่เกือบทั้งหมดเลยนี่นี่ฝั่งนี้กิ่งใหม่ ออกใหม่นะครับนี่ก็ออกใหม่แตกออกใหม่จากยอดที่หักส่วนฝั่งนี้ก็ นะฮะเก่าแก่เดิมๆ ก็คงประมาณนี้แหละครับนะอีกกี้ก็เดาๆเอาเนาะพี่น้องเนาะ นะคิดว่าน่าจะ มีส่วนใช่หรือเปล่านะแต่ที่สำคัญ จะได้กินลำไยแล้ว เอฟ ซี นะครับอีกหน่อยเราก็ได้กินลำไยแล้วนะฮะ จะได้กินลำไยอร่อยอร่อยแล้วนะครับผมอ่ะโอเคครับผมคลิปนี้เอกกี้ซียูฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ